พระเจ้าไม่โกหกเราแน่นอน ท่านเป็นถึงลูกกษัตริย์ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เข้าสู่อาชีพขอทาน นะ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด มีบาตรจีวร นะ มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย เสพเสนาสนะป่าตลอดชีวิตจนกระทั่งปรินิพพาน ไม่เอาอะไร จะมานั่งโกหกพวกเราทำอะไรว่าอย่างนี้เป็นความเจริญทางโลกแน่นอน ไม่เกิดประโยชน์และพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา นะ หมดความอยากหมดความต้องการแล้วท่านมีแต่สั่งสอนให้คนเนี่ย เจริญและ หลุดพ้น จากความแก่เจ็บตาย ศรัทธาของชาวพุทธขอให้มั่นใจโยมต้อง 100% กับพระพุทธเจ้า นะ ที่พระองค์เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ